สวัสดีครับ ขอต้อนรับ สู่วิเศษฟาร์ม กุ้งก้ามแดงนะครับ นี่ก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ การทำบ่อระบบน้ำวน ที่จริงผมมีสิบบ่อนะครับ แต่ว่าทำ ทำได้แค่แปดบ่อนะครับ เหลือเหลือสองบ่อที่ยังไม่ทำให้เสร็จ ก็จะมีนะครับ อย่างแรกก็จะมีบ่อนะครับ บ่อแล้วก็เราก็ พื้นนี่เราก็ทำเองนะครับ ก็เทปูนแล้วก็ใส่ท่อต่อ ใส่ท่องอครับ เห็นไหมครับ จะมีงองอนะครับ แล้วก็ตัวระดับ ตัวท่อ พี วี ซี นะครับ ประมาณสักสูงประมาณสักสิบห้าเซนนะครับผม แล้วก็ใส่ ผ้ากรองนะครับ แล้วก็อันนี้ติด เคเบิลไท มัดไว้ แล้วก็ทำตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าไม่อยากให้น้ำบนผิวน้ำไหลเข้าไปโดยตรง อยากให้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างให้น้ำดูดข้างล่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ครอบไว้นะครับ มันก็จะไหลมาที่ท่อนี้ แล้วก็มารวมกันที่บ่อพักตรงนี้ ผม อัปเกรดเป็นชามใหญ่นะครับ แล้วก็ติด ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เจาะรู เจาะรูนะครับ ก็ใส่ ที่กรองนะครับ ให้มันไหลตรงนี้แต่ละบ่อนะครับนะฮะ แล้วก็ต่อ เครื่องอ่าดันน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนะฮะ ก็ประมาณสูงสองเมตรนะครับ ที่ แรงก็พอดีครับ ก็มาต่อที่นี่ ธรรมดาครับ ต่อเข้าไป แล้วก็เจาะรูครับ ผมเจาะไว้ประมาณสามรูต่อบ่อนะครับ วัดความแรง อันนี้เลี้ยงกุ้งก้ามแดงเลี้ยงเดส แล้วก็เลี้ยงอ่า อ่า โรงเดินเดสด้วยนะครับ บ่อละสิบตัว ก็มาสังเกตนะครับ ถ้าน้ำน้อยเราก็มาเติม เติมให้มันพอดี นะครับ อันนี้คือบ่ออนุบาลธรรมดาครับ ก็ใส่ประมาณวันหนึ่งแล้วไม่เห็น ก็ปกตินะครับ อันนี้ใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ ไม่มีคลอรีน โอเคครับ